พระคถาเงินล้านนะโมตัสสะพัคควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพัคควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพัคควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมปะจิชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธะมะอุณนะโมพุทธายะวิระทตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาศีวิระทาสา,ว,า,าวิระอิทโยพุทธะสะมาณีมามะพุทธะสะสวาโหมสัมปจ,จิชามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหาเรือ,รอ สัมปจจิชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธะมะออุณโมพุทธายะวิรทะโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิทโย พุทธะมาณีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปจ,จิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา,หารือรือสัมปจ,จิชามินาสังสิโมพรม,มาจะมหาเทวาสัพเทยัขาปรายันติพรม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะกุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิราโคนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมณีมา